สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของมดหมากเตี้ยนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมหมากเตี้ยนะจ๊ะ นี่จ้า ลูกใหญ่มาก ใหญ่มาก ตอนนี้ เหลืองๆเกือบได้ที่แล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ เอ้ย สวยงาม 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 และสวยงามนะคะ แต่คนบอกว่าหมากเตี้ยเดี๋ยวมันก็สูงใช่ค่ะ เดี๋ยวมันก็สูงแต่ หมากนะคะ มันก็จะมีทั้งพันธุ์เตี้ยแล้วก็พันธุ์สูงนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมานะคะพาทุกท่านมาชมนะคะ นี่เป็นข้อของหมากเตี้ย ข้อเขาถี่แบบนี้เลยนะคะสำหรับหมากพันธุ์เตี้ยนะคะ นี่ค่ะ ลูกก็ดกพอๆกัน ลูกดกมากเลย นี่เลย แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงนะคะ เราตัดภาพมาดูที่หมากสูง เห็นไหมคะนี่ข้อเขา เห็นไหมคะ นี่หนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อเท่านั้น หนึ่งข้อเท่านั้นค่ะ นี่เลย นี่เลย นี่หมากเตี้ย นี่ข้อเขา แค่นี้ นะ สำหรับใครที่แบบข้องใจนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้หมากสูง อันนี้ต้นแฝด ต้นแฝดนะคะที่เกิดมานะคะมันจะมีแบบแฝดเตี้ยสูง อันนี้เตี้ย อันนี้สูง นี่เลย เพื่อน นะคะ ตอนนี้เราก็เก็บหมากเตี้ยลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลงานเป็นลูกสุกพร้อมเอาไปเพาะทำพันธุ์ได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะสวยงามจ้า สวยงามจ้า นี่เห็นไหมลูกใหญ่ๆเลย สวยงามมากๆนี่เลย สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาเก็บหมากเตี้ยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บหมากเตี้ยค่ะนี่ค่ะ อายุหลายปีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ข้อของเขานะคะ ข้อของเขาจะทีๆแบบนี้ ส่วนเราจะตัดภาพมาดูสำหรับในส่วนของหมากสูง หมากสูงก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เลย คือข้อห่างมากเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ข้อห่างอันนี้เป็นหมากสูงนู่นไปนู่นแล้ว ส่วนหมากเตี้ยของเรา นี่ค่ะ ข้อทีๆแบบนี้เลยปึ๊บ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 นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บหมากเตี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาเก็บหมากเตี้ยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บหมากเตี้ยค่ะ นี่ค่ะ อายุหลายปีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ข้อของเขานะคะ ข้อของเขาจะทีๆแบบนี้ ส่วนเราจะตัดภาพมาดูสำหรับในส่วนของหมากสูง หมากสูงก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เลย คือข้อห่างมากเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ข้อห่างอันนี้เป็นหมากสูงนู่นไปนู่นแล้ว ส่วนหมากเตี้ยของเรา นี่ค่ะ ข้อทีๆแบบนี้เลยปึ๊บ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 นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บหมากเตี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บหมากเตี้ยลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลงานเป็นลูกสุกพร้อมเอาไปเพาะทำพันธุ์ได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะสวยงามจ้า สวยงามจ้า นี่เห็นไหมลูกใหญ่ๆเลย งามมากๆ อันนี้ก็จะเป็นหมากเตี้ยที่อายุหลายปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่หน่อยนะ ก็สูงขึ้นอยู่ มีข้อทีๆแบบนี้เลยค่ะ ข้อเขาจะสั้นๆทีๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเก็บหมากนะ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ดู ลูกใหญ่มาก เก็บลงมาแล้วนะจ๊ะทุกคน เป็นลูกสุกที่พร้อม เพาะทำพันธุ์ได้เลย ลูกใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ นี่ทุกคน นี่